ในตอนที่ท่านลาพัสได้ลาจากโลกนี้ไปแล้วท่านได้มอบพลังพิเศษหรือ gift ให้แก่ผู้คน มันคืออะไรคะ
Skill ครับ
skill ครับใช่แล้ว skill ค่ะ เรามาขอบคุณใน gift ที่ท่านลาพัสมอบให้กันเถอะ และร่วมอวยพรในวันนี้กันเถอะค่ะ
กินแล้วนะครับ
กินแล้วนะครับ ทำไมไม่กินเหรอ ไม่สบายหรือเปล่า
ท่านลาพาสไม่เท่าเทียมเลย ให้ skill ดีๆกับพวกอัศวินศักดิ์สิทธิ์และทหาร ทำไมผมถึงมี skill ที่อ่อนแอกันล่ะ เพราะงั้นถึงได้ถูกทิ้งไง
ในตอนนั้นน่ะ ในสมัยที่ท่านลาพัสปกป้องความสงบสุขเอาไว้ ไม่มีทั้ง skill status และ monster ทำให้ทุกคนอยู่ได้อย่างเท่าเทียมค่ะ
อยากจะเกิดในโลกที่เป็นแบบนั้นจัง
<laughs>
หาทั่วหมดแล้ว แต่ว่าหาตัวไม่เจอเลยค่ะ
งั้นเหรอ
จะไปตามหาในเมืองดูนะคะ
สหระ ไปอยู่ไหนกันนะ
เฮ้ยนี่แก ร้องไห้ให้มันมากกว่านี้หน่อยสิวะ รู้ไหมว่าแกกำลังจะกลายเป็นของเล่นของอัศวินศักดิ์สิทธิ์แล้วล่ะนะเฮ้ย ให้ตายสิตอนนี้ชักจะหมดอารมณ์แล้ววะ
ไม่เป็นไรแล้วนะ
あなたを愛してるからそばにいるだけで幸せに思うよ。君を愛してるから何もかも奪いたくない。愛というめまいの中に心が依存するほど矛盾が生まれる。ジキルのような私とハイドのような僕がいて、二つが一つを求めてる。天使のような微笑みと悪魔のような執着が二つが背中合わせにジキルとハイドのように天使と悪魔のように二つの想いが Nowhere するロマンティックラブ抱きしめて傷つけて本当の愛を知りたい。 I wanna find you love.
ตอนบูสหิวโหย เอาละเรารีบหนีออกจากที่นี่กันเถอะ
โอ้แม่นานๆทีจะมีมาบ้างนั้นเนี่ย ไอ้หน้าโง่ที่อยากจะช่วยด้วยใจอันยุติธรรมอันไร้ค่าแบบเนี้ย ก็น่าสนุกดีนี่ คิดจะสู้โดยปกป้องเด็กไปด้วยอย่างนั้นหรอกเหรอ
อย่างน้อยก็ต้องพาเด็กคนนี้ไปที่ปลอดภัยให้ได้ แต่ว่าที่ไหนล่ะ
เฟสข้ามีไอเดียดีๆแล้ว ถอยหลังไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้เจ้านั่นคิดว่าเจ้าอ่อนแอกว่ามัน เราจะใช้ประโยชน์จากความมั่นใจนั้น
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าหากของหล่นมาทับพวกแกก็จะโดนฝังทั้งเป็นนะรู้หรือเปล่าเหรอถ้าฉันฆ่าไอ้โง่แบบแกให้ตายต่อหน้าเด็กแล้วล่ะก็ เด็กคนนี้มันก็จะยอมฟังฉันและก็ทำตามฉันทุกเรื่องเลยละ
ตอนนี้ละเฟส
ย้าย
เฮ้ย ฉันมาใช้ลูกไม้ซะได้เท่านี้ก็ฆ่าแกได้แล้ว
Sharp Edge งั้นเหรอแบบนี้แย่แล้วเฟสใช้ดาบฟันไปที่เจ้านั่นเลยไม่ต้องกันหรอก
บ้านะ
แกพูดว่าของเล่นของอัศวินศักดิ์สิทธิ์สินะตอบมาซะแกลักพาตัวเด็กคนนี้ตามคำสั่งของใคร
แล้วใครจะไปโง่บอกแกว่า
บอกมาซะบอกชื่อของไอ้เลวคนนั้นที่จ้างแกมาเดี๋ยวนี้
เข้าใจแล้วบอกแล้ว
ใคร
ฮาโดเบริก
ฮะ ไม่เป็นไรแล้วนะ
แหม พอสบายใจแล้วก็หิวเลยเหรอ
ไปหาอะไรกินกันเถอะ เอาแล้วเธอชื่ออะไรเหรอ
ซาฮาระ
ส่วนฉันชื่อเฟดนะ ดีละมือนี้พี่ชายเลี้ยงเอง
มาเลยจ้า
ร้อนๆอย่างนี้เอาปังชาสักหน่อยไหมจ๊ะ
ขอซื้ออันนั้น2 ไม้ครับ
ได้เลยครับ
ไม้อร่อยๆจ้า
อ่ะนี่ กินระวังด้วยล่ะมันกำลังร้อนเนี่ย ก็บอกแล้วไงว่าให้ระวัง
อร่อยจังเพิ่งเคยกินเนื้อเป็นครั้งแรกเลย
ส่วนอันนี้พี่ให้ซาร่านะ
ซาฮาระ
Sister
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะ พี่เฟด
เออเฮ้
มีอะไรงั้นเหรอคะ
เออเปล่าครับ คือว่าเพิ่งจะเคยมีคนขอบคุณครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ตัวผมเองก็เป็นพวก skill ไม่ดีเหมือนกัน
พี่เองก็มี skill อ่อนแอเหรอ
เฮ้ยทำให้ท้องหิวน่ะ
ท้องเหรอ
ใช่แล้วแหละ ซาฮาระ ไม่ว่าจะเจอเรื่องแย่แค่ไหน ถ้ายิ้มแล้วฝ่ามันไปได้ สักวันความสุขจะมาหานะ
แม้แต่หนูด้วยเหรอ
อ่า
เฟสไม่ว่าจะเจอเรื่องยากแค่ไหน ถ้ายิ้มและฝ่ามันไปได้ สักวันความสุขจะมาหานะ
แม้แต่ผมด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
ในตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหรอก แต่เพราะมีคำพูดคำนั้นที่พ่อเคยบอก เลยทำให้เราทนมาได้ เพราะงั้น เราเลยอยากให้ซาฮาระมีชีวิตต่อไปเหมือนกัน
มี skill ดาบมือเดียวเพิ่มเข้ามาด้วยนะเท่านี้เฟดก็มี skill จำพวกทักษะแล้ว
นี่ถือเป็นเรื่องดีอย่างนั้นเหรอ
โอ้สำหรับ skill จำพวกทักษะจะมี art ซึ่งเป็นท่าไม้ตายอยู่ อย่างเจ้านี่สามารถโจมตี2 ครั้งได้ในคราวเดียว
Sharp Edge เมื่อกี้น่ะเหรอหึ งั้นถ้าเกิดเจ้านั่นใช้ Sharp Edge ได้ก่อนล่ะ
ไม่น่าถามเลยนะป่านนี้เฟดคงจะซี้แหงแก่แล้วอะเด
ทำไมไม่บอกกันก่อนเล่า
ก็ตอนนั้นห้ามแล้วไงว่าไม่ให้เป็นผู้ผดุงความยุติธรรมไปช่วยเด็กคนนั้นนะ
ผู้ผดุงความยุติธรรมที่ไหนกัน ถ้ารู้งี้ก็ไม่ไปหรอก
แหมทำมาพูดทำเรื่องที่ไม่สมกับเป็นตัวเองไปก็ไม่ต้องเขินหรอก
หนวกหูนะ
ถ้าให้พูดจริงจังชัยชนะนั้นขึ้นอยู่กับจังหวะไม่จำเป็นว่าผู้แข็งแกร่งจะชนะเสมอไป
งั้นก็แสดงว่าคราวนี้โชคเข้าข้างฉันแล้วสินะ อยากจะแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ จะได้ไม่ต้องพึ่งโชค และเอาชนะได้
ว่าแต่เฟดขอถามอะไรอย่างเลย
หืม
พรุ่งนี้ทำงานวันแรกให้กับตระกูลฮาร์ตสินะ
อ๋อ
แล้วจะไปด้วยชุดยาจกเนี่ยนะ
ฮะ โอ้โห สภาพง่ายลืมซื้อชุดเล
อย่าโอ๊ย โอ้ยอย่าทำให้ข้าตกแน่หัดดูแลกันให้มันมากกว่านี้หน่อย
ย
รู้ข่าวหรือยัง ดูเหมือนว่าท่านเมสันจะโดนแทนริวจัดการที่กาเรียนะ ฉันได้ยินมาจากพวกพ้องที่เป็นทหาร เพราะงั้นไม่ผิดนะ
เอ๊ะ แล้วตระกูลฮาร์ตล่ะ
ท่านร็อกซี่จะได้ขึ้นเป็นเจ้าบ้าน ถ้าหากท่านเมสันที่เคยเป็นคนหยุดยั้งความรุนแรงของอัศวินศักดิ์สิทธิ์ไว้ไม่อยู่แล้วก็ ต่อให้เป็นท่านร็อกซี่ก็คงจะไม่สามารถต้านพวกนั้นไว้ได้แน่
สามพี่น้องเบริกงั้นเหรอครับ เป็นเรื่องที่แย่จริงๆเลยนะครับ แต่ว่าผมน่ะชอบแค่คุยแค่เรื่องดีๆนะครับ
ยิ่งพูดยิ่งเครียด แล้วเฟดล่ะสบายดีไหม
ทุกทีเวลาเขาเลิกงานเขาจะมาที่นี่ครับ
มาทุกวันแล้ววันนี้ฉันมาที่นี่กลับไม่มาสงสัยว้าวุ่น
ที่นี่คือเขตอัศวินศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ อ๋อฮะ ใหญ่มากเลยแฮะ
เฟด
อ๋อฮะ
กำลังคอยอยู่เลยค่ะ กำลังคอยอยู่เลยค่ะขอบคุณที่มานะคะ มีอะไรเหรอคะ
เออเปล่าครับแค่คิดว่าสวยเท่านั้นครับผมก็เลยเผลอมองเข้านะครับ
นานๆทีก็อยากลองใส่ชุดเดรสเหมือนกันค่ะ เฟดต่างหากที่ดูเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
ไม่หรอกครับ
เอาล่ะทางนี้ค่ะ
ฮะ หลุมศพเหรอ
ท่านพ่อคะนี่คือคนที่จะมาทำงานที่นี่ค่ะเขาชื่อว่าเฟดเท่านี้ตระกูลฮาร์ดของเราก็จะกลับมาครึกครื้นอีกครั้งแล้วนะคะ
นี่คือ
ท่านพ่อคะ เมื่อ5 วันก่อนท่านเดินทางไปที่กาเรียและพบกับเทนริวเข้า แล้วก็จากไปแล้วค่ะ
โอ้ฮะ กาเรีย เป็นทวีปใหญ่ที่ถูกปกครองด้วยเหล่ามอนสเตอร์ หนึ่งในหน้าที่สำคัญของอัศวินศักดิ์สิทธิ์คือการคอยยับยั้งพวกมันเอาไว้
ปีนี้เป็นรอบของตระกูลฮาร์ดค่ะ มันเป็นหน้าที่ซึ่งอันตรายแต่ว่าไม่อันตรายถึงกับชีวิตค่ะ แต่ว่าเทนริว ที่หลายพันปีมานี้ไม่เคยออกจากรังมาเลยตั้งนานแต่ตอนนี้ ดูเหมือนกองกำลังของท่านพ่อจะถูกฆ่าตายหมดเลยค่ะ
ไม่รู้มาก่อนเลย ตัวเองอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แท้ๆแต่ท่านล็อกซี่กลับช่วยเราถึงขนาดนี้ นี่เรา ไม่รู้ตัวเลยสักนิด
อย่าทำหน้าแบบนั้นสิเฟด ต่อจากนี้ไปเจ้าบ้านฮาร์ดก็คือฉันแล้วค่ะ เรามาทำให้ตระกูลฮาร์ดครึกครื้นกันเถอะค่ะ ขอรบกวนได้ไหมคะ
ครับด้วยความยินดีครับ มึกแย่แล้วถ้าสัมผัสตัวตอนนี้
เป็นห่วงจัง
skill อ่านใจจะทำงาน นั่น
อะไรเหรอคะ
เอ๋ย
คุณเฮา คุณเฮา นี่เฟดค่ะ
อะ เฟดแกรไฟครับ ขอฝากตัวด้วยนะครับ
เฮาค่ะ เป็นหัวหน้า maid ของตระกูลฮาร์ดค่ะ ต่อจากนี้ไปกรุณาทำตัวให้คู่ควรกับการเป็นคนใช้ตระกูลฮาร์ดด้วยนะคะ
เย้ยอย่างโหดเลย เออครับ หาเนื้องอม ไม่ฟินจุงเบย
อร่อยสุดยอดเลย
ทำตัวให้คู่ควรกับการเป็นคนใช้ตระกูลฮาร์ด
สวรรค์ไปแล้วมั้งน่ะ
นี่ยังไงก็พักด้วยล่ะ
ครับคุณโอลิเวอร์ไว้เสร็จตรงนี้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะพักทันทีเลยละครับ
ยังไงก็อย่าฝืนมากไป
มาที่นี่ได้สัปดาห์หนึ่งแล้วสินะ
ครับคุณมินาว่า
ที่แรกเห็นว่าชอบยืนคุยกับดาบอยู่คนเดียวเลยนึกว่าเป็นคนเพี้ยนซะอีกอะ
กินเนื้อทีก็ตัวสั่นทีด้วย
เย้ยคือผมไม่ได้กินเนื้อมา5 ปีแล้วนะครับอย่าแซวกันเลยนะครับ
<laughs> นี่พักกลางวันจะหมดแล้วนะ
ได้กินข้าวกินปลาบ้างหรือยัง
แหมจริงๆผมกินไปแล้วนะครับอุ๊ยแต่ก็ยังท้องร้องอยู่เลยพอดีอยู่ในวัยกำลังโตนะครับฮะ
คุณเฟด
คุณเฮา
คุณหนูให้มาเรียกตัวค่ะ
เอาครับจะไปเดี๋ยวนี้ครับ
ดีละไปกันเถอะเรา
เออ
แปลกจัง นี่ขนาดกินอาหารไปแล้วแท้ๆนะ
ชินกับงานได้ยังคะเฟ
ตอนนี้ความรู้สึกหิวมันค่อยๆเพิ่มมากขึ้น
เฟ
ถ้าเป็นแบบนี้ คงทนไม่ไหวแน่
เฟ เฟ
อ๋อ
เป็นอะไรไปคะเฟ
เฟ
คุณพ่อ
ฮะ
เออ ขอโทษครับ พ่อที่จากไปแล้วเรียกผมแบบนั้นนะครับ
เฟเองก็เสียคุณพ่อไปแล้วเหรอ
ครับ เขาไปต่อสู้กับ monster และพลาดท่านะครับ
เรื่องราวเหมือนกับฉันเลยนะคะ
แล้วทำไมถึงเรียกผมว่าเฟย์เหรอครับ
ชื่อเล่นของเฟดไงคะ บอกแล้วไงคะว่าจะช่วยกันทำให้ตระกูลฮาร์ดครึกครื้นเพราะงั้นเราก็เหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วค่ะ
คือ ครอบครัวเหรอท่านร็อกซี่กับเราไปเป็นเรียกนี่คือว่าเรียกเฟดเถอะนะครับ
คัดค้านค่ะ
เอ๋ย เอานี่มัน อะไรเนี่ย
เฟ เฟ
นี่ห้องเราสินะ
พรุ่งนี้หยุดงานแล้วก็พักผ่อนให้เต็มที่นะคะ
ท่านล็อกซี่ นี่กริด
ฮะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉันกันเนี่ย เมื่อก่อนไม่เคยเป็นขนาดนี้เลย เคยทนได้นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ป่านนี้แล้วลูกเต๋าได้ถูกทอยไปแล้วถ้า skill ตะกละได้ลิ้มลองรสชาติของวิญญาณก็ไม่อาจเลิกได้อีกแล้ว
เลิกไม่ได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ ยิ่งกินเท่าไหร่ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นยิ่งกินเท่าไหร่ยิ่งต้องการมากขึ้นเท่านั้น เจ้าแบกรับกรรมที่ต้องโหยหาวิญญาณไปจนตาย
แล้วถ้าหากฉันเลิกทำล่ะ
ไม่อดตาย ก็จะสูญเสียตัวตนไปแล้วก็จะจู่โจมไม่เลือกหน้า
จู่โจมไม่เลือกหน้าเหรอ แบบนั้น มันก็เหมือนเป็นสัตว์ประหลาดแล้วสิ
จะบอกเรื่องดีๆให้ฟังนะถ้ามันใกล้ถึงขีดจำกัดอาการมันจะออกทางตา
ฮะ
จะบอกอีกครั้งลูกเต๋าได้ถูกทอยไปแล้วไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้ว
ดูสิเนี่ยหามาได้เยอะเลยล่ะ
โอ้ย เหนื่อยจริงๆเลยนะเนี่ย
โอ้ว่าไง แหม
วันนี้ไปล่ามาได้หลายตัวเลยอะ
เดิน ไม่กลับบ้านกลับช่อง
ตอนนี้มีกลิ่นที่น่าอร่อยลอยมาจากพวกนั้น
ออกมาตั้งตี้ทำไม ก็เพราะว่าบูสหิวโหยทำงานแล้วไง
หมายถึงตาสีแดงเนี่ยเหรอ
เออบูสหิวโหยเป็นพลังที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของ skill ตะกละชั่วคราวเพื่อให้ออกกลืนกินวิญญาณได้สายตาจะดีและจมูกจะไวต่อกลิ่นของเหยื่อทำให้พวกระดับต่ำกลัวจนไม่สามารถขยับตัวได้
เป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะงั้นพวกกอบลินถึงได้ยืนตัวแข็งตั้งแต่เมื่อกี้นี้แล้วงั้นขอกินให้เต็มที่แล้วกัน ยังไม่พอ
งั้นไปที่ป่าฮอบกอบลินกันเถอะ
เยอะ ต้องกินมากแค่ไหน ถึงทำให้สภาพหิวโหยนี่ หมดสิ้นไปได้
ดูเหมือนจะสงบลงแล้วสินะ
ต่อไปนี้ ไม่ขอเป็นแบบนี้อีกแล้ว
งั้นคงต้องออกล่า monster เป็นประจำเพื่อที่จะได้ให้ skill ตะกละได้กินวิญญาณ
อ๋อ จะทำแบบนั้นแหละ เอะไรเนี่ย เจ้านั่นคือตัวอะไร
Goblin King
กอบลินคิงงั้นเหรอ
Status ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่
skill ฟื้นฟูอัตโนมัติคืออะไรเหรอ
skill รักษาบาดแผลถ้ามีสิ่งนั้นต่อให้บาดเจ็บก็สามารถสู้ต่อได้
ได้ยินแบบนั้นแล้วอยากแย่งชิงมาเลย
กลัวอะไรสำหรับ monster แล้วมนุษย์เป็นอาหารแสนอร่อยไม่ใช่หรือไง
รู้แล้วนะแต่ว่า
ค่อยๆไปอย่างเงียบๆนะ
รู้แล้ว
โอเคจัดการเลย
เย้ย
ดีมากเปิดก่อนได้เปรียบ เหม่ออะไรเล่ารีบหลบดิ เอาแต่หนีก็จัดการมันไม่ได้แล้วนะ
แต่ว่ากระบองนั่นมัน
ของแบบนั้นไม่เท่าไหร่หรอกเชื่อใจข้าดิ
เข้าใจแล้วฉันจะเชื่อใจ
ตอนนี้ละฟันเข้าไปเลย
Skill ตะกละทำงาน ทำการเพิ่ม status ตอนนี้ได้เพิ่ม skill ฟื้นฟูอัตโนมัติแล้ว
โอ้ยเหนื่อยชะมัด
ทำได้ดีมากถ้าเป็น status ตอนนี้แล้วก็ปลดปล่อยขั้นแรกได้แล้วล่ะ
อะไรนะขั้นแรกอย่างนั้นเหรอ
ก็คือร่างใหม่ของข้ายังไงเล่า ทำโดยการที่มอบ status ให้กับข้าข้าจะเพิ่มรูปแบบเพื่อเป็นการตอบแทน
ร่างใหม่อย่างนั้นเหรอ อยากเห็นจัง
ถ้างั้นก็มอบ status มาให้ข้าสิ
เข้าใจแล้วจะเอาเท่าไหร่เหรอ
ต้องเอา status ทั้งหมดตั้งแต่ที่ได้เจอกับข้า
มากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ข้ามันโลภยังไงล่ะ
เอามากไปแล้วไม่เอาดีกว่า
ในกรณีที่ไม่ปลดปล่อยก็จะทำให้สูญเสียสิทธิ์ในการใช้ข้าไปนะ
เอ๋
เจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นเพียงคนเดียวหรือเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นไปพร้อมกับข้า เลือกมาเดี๋ยวนี้เลย
เดี๋ยวนี้เหรอ ไม่ต้องเลือกหรอกนะ คู่หูของฉันก็มีแค่นายเท่านั้น
พูดได้ดีมากเจ้าจะไม่เสียใจอย่างแน่นอน
ฮะ ฮะ พลังกำลังถูกดึงไป status กำลังถูกช่วงชิง นี่น่ะเหรอ พลังใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาของกรีด
ธนูเวทไงล่ะ
ธนูเวทเหรอ
เจ้านั่นมันเดินมาหาเราตั้งแต่เมื่อกี้ละ พอดีเลยลองยิงเจ้านั่นเพื่อทดสอบดูสิ
แล้วลูกธนูอยู่ไหนล่ะ
ถ้าดึงคันธนูแล้วมันจะออกมาเอง ต่อให้จะยิงมั่วยังไงก็เข้าเป้า แม้แต่เฟสที่เป็นมือใหม่ก็ใช้งานได้อย่างสบายใจ
สุดยอดเลย หูของกอบลินคิง เท่านี้ก็กินอิ่มท้องได้แล้วนะ